สถาบันพระบรมราชชนก ได้หยิบยกงานใหญ่แผ่ไพศาล
เรียนคณาจารย์ ผู้ปกครอง ผู้สำเร็จการศึกษา และนักศึกษาทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีสำเร็จการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2562 สำหรับพยาบาลศาสตรบัณฑิตรุ่นที่ 17 ขณะนี้ท่านดร.นิมัสตูราแว ผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนียะลา ประธานในพิธีได้เดินทางมาถึงห้องประชุมแล้วค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญดร.ดวงใจเปี่ยมบำรุง รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการกล่าวรายนามผู้สำเร็จการศึกษา ผู้ได้รับรางวัลเหรียญทองและเหรียญเงินขอเรียนเชิญค่ะ
เรียน ผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนียะลา ในปีการศึกษา 2562 วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนียะลา มีผู้สำเร็จการศึกษา หลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรปรับปรุง พ.ศ. 2555 ตามระเบียบสถาบันพระบรมราชชนก ว่าด้วยการจัดการศึกษา สถานศึกษาในสังกัด พุทธศักราช 2561 ผ่านการรับรองอนุมัติสำเร็จการศึกษา จากสถาบันสมทบ สภามหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มีสิทธิ์เข้าร่วมพิธีปัจฉิมนิเทศ และรับเกียรติบัตร แสดงความยินดีจำนวนทั้งสิ้น 67 คน และมีผู้สำเร็จการศึกษาได้รับเกียรตินิยมอันดับ 2 โดยเป็นผู้มีความประพฤติดี และมีคะแนนเฉลี่ยสะสมตลอดหลักสูตร ตั้งแต่ 3.50 ถึง 3.74 ดังรายนามต่อไปนี้ พยาบาลศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับ 2
เสียงก้อง เสียงก้อง
นายวิชาทวี ชาลี นางสาวอาฟ้า อาลี นางสาวคอซานะหะยีแวเดง นายบูคอรีมะมิง ผู้สำเร็จการศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิต นางสาวจัญญาพร คงคูณ นางสาวจุฑามาศ มามะ นางสาวชนาลัย อำนวยศักดิ์ นางสาวชลิดา บุเกม นางสาวโซฟีโรส อาบี นางสาวโซเฟีย ซือกือรอง นายถาปนา เต็งหลี นางสาวดวงใจ แก้วจันทะ นางสาวดีนา ตือระ นายธนากร กลางท่าไคร้ นางสาวนอริยะ กาเด นางสาวนาริสมา มักสาแม นางสาวนิพาพร อรนันท์ นางสาวนุชอีมากาเด นางสาวนุชฮายาตี เจดอเลาะ นางสาวนูรุนฮุดา เจอุมา นายบัสซาม บือแน นางสาวเบญจวรรณ บัวเพชร นางสาวปาลีมา เตกสัน นางสาวพิมพิสุทธิ์ ละเอียดจิต นางสาวฟาริดา บินตะสอน นางฟารีดา นิยมเดชา นางสาวพิรดาว คีตักโสพล นางสาวมาริยา แวสมาแอ นางสาวมาเรียม อาหะมะ นางสาวมูนาตาเยะ นายมูฮัมหมัด อาตีฟ มะดีเยาะ นางสาวยัสมี สาลามะ นางสาวลัตินัท แสงทอง นางสาวลอกิยะเจแฮ นางสาวลุสนานี แวนาแว นางสาวลาติฟะ สาแนง
เบลอๆ
นางสาววรพิชา อินทอง นางสาววันไมสาลา อุเซงลานง นายวิโรจน์ วงชูวรรณ นางสาวสกุณา โซหลี นางสาวสรวรรณ จินดารักษ์ นางสาวสาวิตรี หมัดชูชู นางสาวศรีตีรอฮานา จูเตะ นางสาวสุชานาถ ทองรัก นางสาวสุนิสาหมันเหม นางสาวสุภัตราวิจิตร นางสาวสุภาพรแก้วหมูนวล นางสาวสุไฮนีกุวิน นางสาวสุไฮดาปรีแต นายอดัมฟากิสดอเลาะ นางสาวอมรรัตน์จีนเยี่ยน นางสาวอนิชายอดดำ นายอันวาเจอาลี นางสาวอัฟนานสแลแม นางสาวไอนีมารอยิง นางสาวอาจินาอุสมา นางสาวอาฟีฟะมะสุกา นางสาวอาฟีฟะหะสามะ นางสาวอามานเจโด นายอามีรุนอัมรีบินบุราเฮง นางสาวอาอิซะล่าหมัน นางสาวอุบลรัตน์แปงยะ นางสาวฮัสนะยานีระ นางสาวฮาสนะโตอาลี นางสาวฮานิฟะสารง นางสาวฮานิฟาสิสดิ นางสาวฮายานีกะโด ผู้สำเร็จการศึกษาได้รับรางวัลเหรียญทองและเหรียญเงิน โดยเป็นผู้มีความประพฤติดี และมีคะแนนเฉลี่ยสะสมตลอดหลักสูตรสูงสุดตามลำดับ พยาบาลศาสตร์บัณฑิตเหรียญทอง นายวิชาทวีชาลี พยาบาลศาสตร์บัณฑิตเหรียญเงิน นางสาวอาฟาฟอาลี
ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการเป็นอย่างสูงค่ะ ลำดับต่อไปขอเชิญตัวแทนกล่าวคำปฏิญาณค่ะ
ข้าพเจ้า ขอปฏิญาณตนต่อที่ประชุมนี้ว่า ข้าพเจ้าจะใช้ความรู้ความสามารถ ที่ได้รับประสิทธิ์ประสาท จากสถาบันการศึกษาของข้าพเจ้า ไปประกอบอาชีพแต่ในทางที่เป็นคุณ เพื่อประโยชน์สุขของเพื่อนมนุษย์ทั้งปวง ข้าพเจ้าจะดำเนินชีวิตอยู่ในหลักศีลธรรมอันดี ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความรู้ความสามารถ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รับผิดชอบในการงานที่ได้รับมอบหมาย และจะศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ เพื่อเชิดชูวิทยาฐานะของวิชาชีพให้เด่นขึ้น ข้าพเจ้า จะเป็นผู้ที่ไว้วางใจได้ในเรื่องส่วนตัว และความลับของครอบครัว ของผู้ที่อยู่ในความอารักขาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จะเสียสละและบำเพ็ญตน เพื่อประโยชน์ส่วนรวมตลอดไป
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญประธานในพิธีกล่าวให้โอวาทขอเรียนเชิญค่ะ
ผู้มีเกียรติคณาจารย์ และผู้สำเร็จการศึกษาทุกท่าน วันนี้เป็นวันสำคัญของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนียะลาอีกวันหนึ่ง ครูขอแสดงความยินดีกับผู้สำเร็จการศึกษาทุกคน ความสำเร็จในวันนี้ อันเป็นหลักฐานที่ประจักษ์ถึงความมุ่งมั่น ความมีวินัย ความรับผิดชอบ ความพยายามหมั่นเพียร และความอดทนอย่างเต็มกำลังความสามารถที่ทุกคนได้กระทำตลอดระยะเวลาของการศึกษาเล่าเรียน จนสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตร วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนียะลาตระหนักถึงความสำคัญ ในการเตรียมบัณฑิตให้ก้าวสู่วิชาชีพพยาบาลอย่างเต็มภาคภูมิ มีความพร้อมทั้งภูมิรู้ ภูมิปัญญา และภูมิธรรม เพราะคำว่าบัณฑิตหมายถึง ผู้ทรงความรู้ และดำรงชีวิตอยู่ด้วยปัญญา ดังนั้นวิทยาลัยได้มีกระบวนการจัดการเรียนการสอน กิจกรรมพัฒนานักศึกษาและกิจกรรมเสริมหลักสูตร ที่จัดให้ผู้สำเร็จการศึกษา ทุกคนตลอดระยะเวลา 4 ปี จนมั่นใจว่าทุกคนได้รับการพัฒนาอย่างแท้จริง ตลอดระยะเวลาของการศึกษาที่ผ่านมา วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนียะลา โรงพยาบาลยะลา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ศูนย์อนามัยที่ 12 ยะลา ตลอดจนโรงพยาบาลของรัฐทั้งระดับจังหวัด และในชุมชน โดยมีแพทย์พยาบาล ครูอาจารย์ รุ่นพี่และผู้เกี่ยวข้องอีกมากมาย ได้ช่วยการสั่งสอนอบรมให้ความรู้ ทั้งภาคทฤษฎีและการฝึกภาคปฏิบัติแก่ผู้สำเร็จการศึกษาทุกคน และในวันนี้ทุกคนได้พิสูจน์ให้เป็นที่ประจักษ์ถึงความมีวินัย ความเข้มแข็ง ความอดทนทั้งร่างกายจิตใจและมีความพร้อม ที่จะออกไปปฏิบัติหน้าที่พยาบาลวิชาชีพอย่างเต็มภาคภูมิ นอกจากนี้ ขอแสดงความยินดีกับผู้ปกครองทุกท่าน ความภาคภูมิใจที่ท่านได้รับในวันนี้ นับเป็นของขวัญอันล้ำค่าที่มิอาจหาทรัพย์สินใดๆมาเทียบค่าได้ ที่บุตรหลานมอบให้แก่ท่านและวงศ์ตระกูล ที่สุดนี้ขอให้ผู้สำเร็จการศึกษา จงก้าวต่อไปด้วยความมุ่งมั่นศรัทธาในวิชาชีพพยาบาล และขอให้นำความรู้ และประสบการณ์วิชาชีพที่ได้รับไปใช้ในการทำงาน เพื่อให้เกิดประโยชน์ด้านการส่งเสริมและดูแลสุขภาพที่ดีแก่มวลมนุษยชาติ และตระหนักในคุณค่าความสำคัญของวิชาชีพ อีกทั้ง รักษาเกียรติและชื่อเสียงของตนให้มั่นคงตลอดไป ในนามของผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนียะลา ขออวยพรให้ผู้สำเร็จการศึกษาทุกคน ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และการใช้ชีวิต ขอให้ผู้สำเร็จการศึกษาและครอบครัว มีความสุขความเจริญก้าวหน้า สามารถฟันฝ่าอุปสรรคทั้งปวงและสามารถปฏิบัติหน้าที่การงาน ให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติในการให้โอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาทุกท่านขอขอบพระคุณค่ะ บัดนี้พิธีสำเร็จการศึกษาได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมพิธีสำเร็จการศึกษา ทั้งในห้องประชุมแห่งนี้และทางนี้ Google ต่อไปจะเป็นการถ่ายรูปร่วมกันของคณาจารย์ขอเรียนเชิญค่ะ และหลังจากถ่ายรูปนะคะจะเป็นพิธีการแสดงความยินดีโดยคณาจารย์นะคะทางด้านหน้าค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
นางฟ้าในดวงใจฉัน เธอเป็นพยาบาล เธอทำงานเพื่อปวงชน ไม่คิดรังเกียจ คนป่วยจะรวยหรือจน เธอไม่เคยบ่น อดทนยิ้มสู้ดูแล น้ำใจประเสริฐล้ำเลิศจริงๆเธอเป็นลูกผู้หญิงที่ตั้งใจจริงแน่วแน่ รักษาป่วยไข้ ทุกรายให้หาย